สวัสดีครับช่วงที่ผ่านมานะครับมีมาถามกันหลายท่านเลยนะครับ ว่าบอกว่าเอ๊ะในกรณีถ้าสมมติว่าเราจะทำเว็บเป็นของตัวเองนะ เราจะเลือกธีมไหนดีนะครับ จริงๆธีมที่ผมใช้ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ อันนะ สามสี่ อันนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่ชอบนะ แต่ว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่แล้วแบบเอ๊ะยังไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หรือว่าไม่มีแนวทางหรือว่าไม่รู้จะออกแบบยังไงด้วยนะครับ การที่เราใช้ธีมตัวของ Flatsome เองเนี่ยก็จะช่วยได้นะ อันนี้ก็เป็นธีมที่เป็น Flatsome เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำเป็น sale page เหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะแบบว่ามีสินค้าอยู่กดแล้วไปสั่งซื้อที่อื่นอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้อีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นตัวช่วยเนาะ พวก how to แล้วพวกเนี้ยคือ เอ่อธีมที่เราใช้ก็หนึ่งก็คือบางทีอาจจะต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงนะ ก็คืออาจจะแบบเอ้ยอยากได้ความถนัดอะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะครับ ก็พอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วจะถนัด แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นอันมือใหม่เลยนะครับ แล้วก็อยากจะลองทำเว็บด้วยตัวเองนะครับ ผมก็แนะนำธีมนี้เหมือนกันนะหนึ่งก็คือแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะอ่า how to buy ทำไปแล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีในส่วนของตัว pre-made นะครับ pre-made ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเทมเพลตมาให้นะ เราก็แค่เลือกเลือกไปนะครับ แล้วเราก็เอามาใช้มาปรับแต่งแล้วก็มาตกแต่งให้เหมาะกับของเราเท่านั้นเองนะ มันก็ง่ายนะอ่ะยกตัวอย่างเช่นหน้านี้นะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่าอันนี้ผมจะทำในส่วนของตัวหน้า Contact ขึ้นมานะครับ แล้วยังไม่มีออกแบบอะไรเลยนะครับ หรือว่ามีหน้าอื่นๆ พอที่จะดูเป็นแนวทางได้บ้างแล้วนะครับ เอ๊ะมันเป็นคล้ายๆกันแบบนี้ จะทำยังไงนะครับธีมเขาก็จะเป็นออกสีส้มๆเนาะ แต่ว่าหน้า Contact ของเรานะครับ เราก็ยังไม่รู้จะออกแบบยังไงนะ มีวิธีหนึ่งก็คือถ้าใครใช้ธีมตัว Flatsome อยู่นะครับ ใช้ Flatsome อยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอ่อมา edit page นะครับ แล้วก็ edit with ยู เอ็กซ์ Builder ตรงนี้ได้ Flatsome เนี่ยไม่ใช่ธีมฟรีนะครับ ต้องซื้อธีมนะ ต้องซื้อธีมมาเพื่อใช้งานนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวเทมเพลตมาให้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรนะ Import เข้ามาเนี่ยรูปภาพต่างๆเนี่ยก็จะมาด้วยนะ มือใหม่หรือว่าใครที่เคยทำเว็บอยู่ หรือว่าไม่เคยทำเว็บอยู่แล้วแบบว่าพอเวลาเราเลือกธีมมานะครับ แล้วเราจะใช้งานเนี่ย บางทีเราดูในธีมที่เป็น demo หรือว่าเป็น preview อยู่เนี่ย มันสวยนะครับ แต่ว่าพอตอน Import เข้ามาแล้วเนี่ยภาพไม่ได้มาด้วยนะ อันที่ภาพมาด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ใช้งานอยู่หลักๆนะครับ ก็จะมี Astra Divi Flatsome นะครับ แล้วก็พวก Hello แล้วก็ Seed นะครับ ประมาณนี้ พวกนี้ก็คือ Import เข้ามาแล้วเข้ามาด้วยหมดเลยนะ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ custom เนี่ยถ้าเรามี custom ไว้อยู่แล้ว เราก็สามารถเอามาใส่ได้นะ ตรงนี้อ่ะตรงนี้เขาจะขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ add element หน้านี้คือหน้า contact นะครับ หรือว่าหน้าติดต่อเรานะ ผมก็กดบวกไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ายังไม่รู้จะออกแบบยังไงนะ ให้มาตรงนี้นะครับ Flatsome Studio นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เขาจะมีรูปแบบต่างๆนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แบ่งให้เป็นหมวดหมู่ไว้ด้วยนะครับเนี่ย Water Mega Menu นะครับ Service Icon Grid นะครับ Contact อ่ะ เนี่ยเราดูได้นะ ถ้ายกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่ะอย่างอันนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์ไปวางได้นะ แล้วก็ไป Preview ดูนะยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ Preview ดูนะครับ เขาก็จะเปิดขึ้นมาให้เราดูนะครับ ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแปะเข้าไปนะครับ หน้าตามันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนได้หมดแล้วเป็นเทคเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยนได้หมดเลยนะทำปุ่มไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะมองว่าเอถ้าสมมุติว่าเราใช้รูปแบบนี้เราก็เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีที่เราต้องการนะ ตรงนี้เราก็อาจจะเอารูปผลิตภัณฑ์มาใส่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็ลองปรับดูได้นะ ตรงนี้ก็คือเป็นของ Flatsome นะเขามีให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือใครที่ซื้อธีมเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วนะ ของ Elementor หรือว่าของตัว Astra ก็มีนะครับมา มาดูกันอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครทำเกี่ยวกับพวก Interior นะ ออกแบบภายในนะครับ เนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนรูปเอานะ เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยได้มาทั้งหน้าเลยนะครับ ถามว่ามันง่ายไหม ผมมองว่ามันง่าย แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาเราด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จะออกแบบยังไงเนาะ พยายามจะไปหาไอเดียจากอันนู้นอันนี้นะครับ แต่ว่าพอตอนที่เอามาลงจริงๆ หรือว่าเอามาใช้จริงๆเนี่ย ขั้นตอนที่จะจัดหน้าหรือว่าจัดรูปแบบต่างๆ ให้มันเป็นแบบเนี้ย มันใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ มันใช้เวลาประมาณหนึ่งนะ เนี่ยแล้วก็มีเทมเพลตให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะยกตัวอย่างเช่นของผมจะทำเป็นหน้า Contact เนาะ ก็มาเลือกในส่วนของตัว Contact นะครับ แบบนี้ เขาก็จะมีอยู่นะครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะ เราเอารูปแบบไหนมาใส่ดีนะครับ ถ้าเป็นหน้านี้น่าจะได้ทั้งหน้านะ เดี๋ยวผมลอง preview ดูก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็มาลองดูคร่าวๆนะครับ ยังไม่ต้องแปะเข้าไปในเว็บของเราก็ได้ หรือว่าจะแปะเข้าไปแล้วแล้วลบออกก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าภาพพวกนี้เขาจะ import เข้ามาให้หมดเลยนะ เราก็มาเปลี่ยนพื้นหลังภาพนี้จะเอาภาพอะไรดีนะครับ หรือว่าจะ import เข้ามาแล้วดูขนาดภาพแล้วก็ค่อยไปสร้างใน Canva แล้วก็ค่อยเอามาแปะก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ง่ายดีนะ Contact เป็นยังไง Follow us เอานี้เอาภาพอะไรมาใส่บ้าง อันไหนไม่เอาเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตามนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือสามารถเอาออกได้ ลบได้ เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่นของผมเอา เอาเป็นอันไหนดีนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็กด import ไปเลยนะครับ แบบนี้ เขาบอกว่า import image มาด้วยนะจ๊ะ บอกอ๋อจัดไป ตรงนี้เราก็คือคอยอย่างเดียวนะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ import มาให้นะครับ โอ้ แมวน่ารัก <laughs> ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคอยดูไปพร้อมๆกันเลยนะ มันจะยาวนิดนึงนะครับอ่ะโอเค ได้แหละ ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัว Contact นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ทำการเปลี่ยนรูปได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย Error นะครับ ก็มี Contact Form เจ็ด เนี่ย เรายังไม่มีใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำใส่กันด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นอยู่ในคอร์สนะครับ ใครที่สนใจคอร์สก็จะมีอยู่ที่เว็บ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ แล้วก็คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานตัว Flatsome Theme นะครับ นี่ตัวตัวนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่ลูกค้าสนใจหรือว่ามีคนถามมันเข้ามาเยอะมาก ก็จะเป็นในส่วนของตัวทำเว็บใช้ธีมอะไรดีนะครับ ก็เอาอันที่ถนัดนะครับ ก็จะเป็น Flatsome ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการทำ sale page ก็จะมีตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ต้องการทำเว็บขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เลือกดูได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ใครทำเว็บประกันนะครับ ก็จะมีอยู่นะ เป็นของ Faird Network นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ทำไมมันถูกจัง <laughs> F A I R D D E E Faird Network dot com นะครับ นี่คอร์สนี้นะครับ สอนทำเว็บไซต์ประกันภัยรถยนต์แบบ faird network dot com นะครับ นี่ก็ทำเว็บแบบนี้ได้นะครับ ง่ายเลยนะครับ มีสมัครออนไลน์ สมัครสมาชิกด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรนะรายได้สามช่องทาง รับสมัครสมาชิก มีบทความอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ ใส่ได้ ปรับได้ ก็จะมีแจ้งไว้อยู่นะครับ ก็อยู่ในคอร์สเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ หลังจากขายโฆษณาไปประมาณหนึ่งแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนนี้นะครับ เราอยากแก้ในส่วนของตัวรูปภาพนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนภาพนะครับ ซึ่งภาพของผมเนี่ย สังเกตว่าของผมเนี่ยก็ import มาบ้างแล้วนะครับ อันไหนไม่เอา ภาพไหนไม่ใช้เราลบออกได้นะ ผมก็ import มาบ้างแล้วนะครับ อ่ะ ดูอันนี้ โอเค โอเค อ่ะ อันนี้นะครับ ก็ use this image ไป มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ภาพถ้ามันไม่ชัดนะ ตรงนี้เรามาเลือกเป็น original นะครับ เขาก็จะชัดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ contact นะครับ contact เนี่ย ตรงนี้ก็สามารถลากได้ย้ายได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ send us message นะครับ double click ได้นะครับ contact เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ อ่า ติดต่อเราประมาณนี้นะครับ ก็กดโอเคไปเนาะ เนี่ยง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ หรือว่าจะลองปรับลากดูก็ได้นะครับ ไว้ไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถปรับซ้ายปรับขวา ใส่ข้อมูลใส่อะไรพวกนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มา ดับเบิลคลิกแล้วก็บอกเลยนะครับ ติดต่อเรา เอ มันจะซ้ำนะ ถ้าซ้ำตรงนี้เราก็เอาออกนะครับ แบบนี้ ก็จะได้แล้วนะครับอ๋อแล้วก็ในกรณีของภาพนะครับ ถ้าอยากได้อยากปรับเนาะ ก็ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ นะครับ แล้วก็อาจจะให้ position เขาหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ ก็มาที่ section นะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ hover นะครับ เป็นแบบไหน ซูมนะครับ ลองซูมสินะครับ ตัวนี้ก็ปรับพวก hover image ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น none ไปก็ได้นะ parallax คืออะไรนะครับ ลองปรับดูนะครับ ลองเล่นดูได้นะ effect snow โอ้ มีหิมะตกด้วยนะครับ มีแบบนี้ แบบนี้ ก็ปรับได้เยอะนะครับ ผมมองว่ามันก็ใช้งานง่ายนะครับสมมุติว่าผมแบบว่าอันนี้เขาก็สวยดีนะ อ่า โอเค ตรงนี้เป็น row นะครับ ปรับ row สิ ตรงนี้ไม่เอาเลย เอาออกครับ delete ไปนะครับ อ๋อ มันก็จะย่อลงมานะครับ ก็ไปที่ section นะครับ ปรับ section ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ ตรงนี้ภาพมันไม่ชัดเนาะ มันไม่แสดงเยอะมากนะครับ เราก็มาปรับ padding ผมว่าเป็นศูนย์ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ minimum height ผมเลือกสัก ห้าร้อย พี เอ็กซ์ ยังไม่ขึ้นนะครับ สัก แปดร้อย แล้วกัน แปดร้อย อ่ะ ได้แล้ว โอเค แปดร้อย นะครับ พันหนึ่งเอา อ่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ parallax เป็น no ไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะโชว์สินค้าตัวหน้าหลักตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ ตรงนี้ถ้าจะใส่ element อื่นๆ หรือว่าจะใส่ข้อความก็ได้ แต่ว่ามันอยู่ตรงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็แค่มาดับเบิลคลิกนะครับ สอบถาม เพิ่มเติม อ่ะกดโอเคไปเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ตรงนี้ก็ใส่พวกที่อยู่อะไรของเราไปนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติในกรณีอยากได้ ไลน์ แอดมาเนาะ ผมก็ไปเอาปุ่ม ไลน์ แอดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผมก็มาเลือก ไลน์ แอดผมนะ เครื่องมือเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็สร้างปุ่มนะครับ ตรงนี้ผมก็คัดลอกไปเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาที่หน้าของเรานะครับ อุ้ย โฆษณาแฝงอีกแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็กดเป็นปุ่มไปนะครับ หรือว่าจะเอ่อแปะไปในนี้ก็ได้นะครับ ว้าว เนี่ยได้แล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค พวกเบอร์โทรนะครับ ก็มาแก้ไขได้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ อ่า แล้วก็ใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นลิงก์นะ ก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า tel นะครับ T E L T E L นะครับ แล้วก็กด colon นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ สี่ แปด ห้า แปด นะครับ แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วก็กด apply ไป กดโอเคครับ อีเมลก็ใช้เมลหลักไปเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คุมแล้วก็ทำเป็นอีเมลไปนะครับ เรียบร้อย โอเค ได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยเราปรับได้หมดเลยนะ เช่น image นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นรูปอื่นก็ได้ หรือว่าไม่เอาก็ได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น contact form นะครับ ก็ select form มานะครับ เรียบร้อยแล้ว กด apply ไปนะครับ อัปเดตนะครับ อ่า ได้แล้ว ต่อไปตรงนี้ก็เป็นแผนที่นะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าจะใส่นะครับ ก็แปะจากตัว Google Map ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเราก็สามารถกดลบทิ้งไปแบบนี้ได้นะครับ ไม่ซีเรียส คอลัมน์นะครับ โลนะครับ ลบทิ้งไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าผมกดอัปเดตดูนะ แล้วก็กดปิดไปนะครับ ในส่วนของตัวหน้า Contact นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ โอ้ มีเอฟเฟกต์ด้วยลืมเอาออก แต่ว่าก็ดูสวยดีนะครับ ก็มาติดต่อเรานะครับ สามารถกดเพิ่มเพื่อน แล้วเขาก็จะเปิดไลน์ขึ้นมาให้นะครับ นี่แบบนี้ได้เลยนะ อ้อ อีกนิดนึงนะครับ ในกรณีถ้าสมมติว่ากดแล้วเปิดทับหน้าเดิม ก็อาจจะถ้าลูกค้าเขาไม่รู้จักเรานะครับ เขาอาจจะมาเว็บเราครั้งเดียว เพราะว่ากดไปแล้วดันเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ไป Edit with ยู เอ็กซ์ Builder อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนของตัวปุ่มเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า เอ่อ เพิ่มเพื่อนนะครับ ให้เปิดไปอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้หรือว่าเราไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ ก็ให้ลองทำปุ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ได้ปุ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลียนแบบเขาไปเลยนะครับ อ่ะแบบนี้สอบถามทางไลน์นะครับ ปุ่มก็เป็น Success ไปสีเขียว สีอะไรดีนะ เอา Second ละกันสีส้มแล้วกันนะครับ แบบนี้เนาะขนาดนะครับเราก็มาปรับได้นะ ตรงนี้มันเป็น normal ก็เอาเป็นใหญ่หน่อยนะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ <laughs> ผิดตลอดนะครับนี่เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะ อยากได้ปุ่มใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับ ก็กด expand ไปนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็มาใส่ในส่วนของตัวลิงก์นะครับ ตรงเพิ่มเพื่อนเนี่ย เราก็มาดูนะครับว่าเขาเขียนโค้ดอะไรไปบ้างนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับไลน์นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็ copy มันซะเลยนะครับ นี่แบบนี้ copy นะครับ หรือจะมาเอาแค่ไลน์อย่างเดียวนะครับ เอาแค่ลิงก์อย่างเดียวก็มาเลือกตรงนี้สร้างลิงก์นะครับ เครื่องมือสำหรับเพิ่มเพื่อนนะครับ สร้างลิงก์นะ แล้วก็ copy ตรงนี้ไปนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บเรานะ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นะ วางไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ target เนี่ย เราให้เลือกเป็น new window นะครับ apply อัปเดตไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปุ่มตรงนี้ผมขอเอาออกแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราแปะตรงนี้ แล้วก็เอาออกนะครับ อ่าโอเค ได้แล้ว apply นะครับ อัปเดต อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าเว็บกันนะครับ หน้าเว็บเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ กดปุ๊บเขาก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สแกน add คิว อาร์ code แต่ว่าถ้าเป็นในมือถือเนี่ยมันก็จะกดแล้วก็ได้เลยนะอ่าในส่วนของตัวโทรนะครับ ลองคลิกดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่ากดในมือถือเนี่ย ก็โทรออกได้เลยนะครับ เหมือนกันนะ อีเมลก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นหน้า Contact ง่ายๆนะครับ ที่เราทำขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้นะครับ โดยที่ยังใช้ฟอร์มของเขาอยู่นะ ใช้รูปแบบของเขาอยู่นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครบอกเอ้ย ไม่อยากจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ อยากเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะครับ ก็ สามารถกดเคลียร์ออกไปได้นะครับ หรือว่าทำการเพิ่ม template ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ กดไปแล้วก็ไปที่ Flatsome Studio นะครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของตัว Contact รูปแบบอื่นมาได้นะครับ หน้านี้ไหมอะไรเงี้ยไหนลองดูแมวหน่อยสิ Preview นะครับ นี่ก็น่ารักดีนะครับ ผมมองว่าเออ ก็น่ารักดีนะ <laughs> ใครอยากใช้แบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับ เพราะว่าผมมองว่าง่ายในการออกแบบแล้วก็ไวกับเราด้วยนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีในใจของเราบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะอยากได้แบบไหนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับ อ่า โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้านะ มาดูในส่วนของตัวเรื่องฟอร์มกันนะครับ พอดีมีถามกันเข้ามานานอยู่เหมือนกัน แต่ว่าติดงานทำเว็บให้ลูกค้าอยู่นะครับ งานทำเว็บตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเรียนออนไลน์ สามพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าให้ทำให้เลยก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย มีคอร์สออนไลน์ให้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ